เมื่อก่อนผมเป็นนักบินจะเป็นกัปตันเมื่อก่อนผมมีปัญหาเวลาไปเช็คตัวใครแบบนี้สนุกกว่าตายเองเลย
อืม
ไม่มีคนไข้แบบนี้แต่เป็นรสชาติผมทำไทยที่สุดเหรอเป็นเบอร์เกอร์หมูนะครับชีสเป็นชีสจริงไม่ใช่แผ่นจะเป็น healthy option สปอนเซอร์ ซิง คอร์ปอเรชั่นที่นี่ที่เดียวได้สุดนะครับ อร่อยมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าไข่แล้วค่ะกับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปค่ะเพื่อนๆคือวันนี้เนี่ยน้องเจ้าขาพูดตรงว่ามันเป็นกระแสมากค่ะเพื่อนๆคืออะไรป่ะเบอร์เกอร์เชื่อว่าเพื่อนๆต้องเห็นไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าเป็น YouTube ใช่ป่ะที่ว่าเป็นเบอร์เกอร์ที่เขาใส่ชีสแบบหลายๆชั้นอ่ะอ่าไหนๆเราพูดเรื่องเบอร์เกอร์แล้วใช่ไหมวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทานเบอร์เกอร์กันค่ะเพื่อนๆและวันนี้นะเบอร์เกอร์ที่เราพามาเนี่ยไม่ธรรมดานะคะร้านเขาชื่อว่ากัปตันคอนเนอร์เบอร์เกอร์แอนด์เคบับค่ะเพื่อนๆแหมนี่ แล้วเราสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมชื่อร้านเนี่ยเขาถึงมีชื่อกัปตันเดี๋ยวเรามาถามกันนะ และนี่คือเบอร์เกอร์แบบธรรมดานะคะเพื่อนๆอันนี้เขาบอกว่าเป็น economy หนึ่งชั้น อันนี้คือแบบธรรมดานะเขามีหลายชั้นมากเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงเนาะสวัสดีค่ะ
จ้าพี่
พี่จ๋าแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
จ้า
พี่ชื่ออะไรคะพี่
แก๊ส
แก๊ส
ใช่
ชื่อเล่นใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ถ้าถ้าชื่อเต็มชื่ออะไรคะพี่คะ
Gareth
แกเรตอ๋อหรือเราจะเรียกว่า
ใช่แล้วคนไทยพูดไม่เป็นเป็นดีกว่าพูดแก๊ส
อ๋อ อ๋อพูดแก๊สก็ได้เนาะโอเคค่ะ อ่าอันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือจะเป็นเบอร์เกอร์นะพี่เขาขายเบอร์เกอร์นะพี่อย่างเบอร์เกอร์นี่ขายยังไงคะพี่คะ
เป็นเบอร์เกอร์หมูนะครับ ไม่มีเนื้อ ไม่มีปลา
อืม
ไม่มีแมว
ไม่มีแมว
ไม่มีควาย ไม่มีงู
อ๋อ
มีแต่หมูนะครับ
พี่พูดมาคือเป็นเบอร์เกอร์หมูใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันมีหลายไซส์ด้วยใช่ไหมหนูไปดูป้ายมาแล้วเขาจะมีให้เลือกเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อก่อนผมเป็นนักบินจะเป็นกัปตันเมื่อก่อน แล้วก็เป็นคลาสเวลาขับเครื่องบินมีคลาสที่นั่งเป็นคลาสจะเป็นชั้นเดียว
อืม
one economy คือคนคนซื้อแบบธรรมดาแล้วก็เป็นพิเศษเป็น
อืม
business
อืม
แล้วก็ใต้สุดเป็น business เป็น first class
ชื่อของเมนูเนี่ยก็คือจะเป็นเป็นเกี่ยวกับเครื่องบินด้วยเออไม่ธรรมดานะเธออย่างเบอร์เกอร์นี่ขายอันละกี่บาทคะพี่
เครื่องบินเครื่องบินเมื่อก่อนบินเลย เป็นธรรมดาเป็นแปดสิบบาทชีสเก้าสิบบาทชีสเบคอนร้อยหนึ่ง
อืมก็คือเป็นทำถ้าธรรมดาแปดสิบเนาะแต่ถ้าเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือจะเป็นเป็นหมูกับชีสใช่ไหมเพิ่มชีสขึ้นมานะเพื่อนๆจะเป็นเก้าสิบแต่ว่าถ้าจะเป็นชีสแล้วมีเบคอนเพิ่มด้วยก็คือจะร้อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ที่เขาบอกว่าเป็นชื่อที่บอกว่าเป็นเครื่องบินเนี่ยก็คือมันเป็นชั้นขึ้นมาเนาะคือเหมือนเพิ่ม
ครับชั้นเดียว ใช่ครับ ชีส ใช่ครับ เป็นเครื่องบินเอ่อ เอ ที อาร์ เป็นลำเล็ก
อืม
มันก็ครั้งแรกเวลาเป็นเป็นนักบินใหม่ผมบิน เอ ที อาร์
อืมก็คือเป็นลำเล็กมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีสองเครื่องจะเป็นใบพัดแล้วก็เครื่องเบอร์สองเป็นเจ็ดสามเจ็ดเอ่อเมื่อก่อนเป็นเจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย
และอีกอย่างหนึ่งคือชื่อชื่อของไอเมนูเนี่ยก็คือเป็นเป็นเครื่องบินด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับเป็นชื่อ
จะมี A R A T R ใช่ไหมแล้วก็มีเจ็ดสามเจ็ดนะก็มีเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะก็คือที่พี่เคยขับมาทั้งหมดเลยใช่ไหม
เอ ทีอาร์ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยเขามี story นะเธอดูจุดเริ่มต้นทำไมพี่ถึงนึกนึกถึงอยากจะมาขายเป็นเบอร์เกอร์ครับพี่
แฟนบอกผมทำอร่อยบอกคุณขายได้นะผมลองขายแล้วก็ชอบขายของ
อืม อ๋อก็คือเหมือนคล้ายๆพี่ทำให้แฟนกินแล้วแฟนบอกว่าเฮ้ยเธอลองมาขายดูดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ทำใช่ทำปาร์ตี้เลย
อืม แล้ว
แล้วก็
แล้วก็ลงมาขายดู
ครั้งแรกครั้งแรกผมเปิดที่ตลาดเล็กๆขายขายประมาณสามสิบชิ้นไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบนาทีก็หมดแล้ว
อืม โอ้แปลว่ารสชาติอร่อยจริงๆนะคะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ไปอีกวันหนึ่งเป็นหกสิบชิ้นก็หมดแล้วเหมือนกัน
อุ้ย
ไปอีกวันหนึ่งก็ร้อยชิ้นก็หมดแล้วเหมือนกัน
โอ้สุดยอดเลย ขายดีจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่พูดตรงๆลูกค้านี่คือแบบมาเรื่อยๆนะแบบว่าทำกันแบบไม่หยุดเลยเนาะพี่เนาะ พี่แจ๊สพี่บอกว่าทำไม่หยุดเลยนะ
ผมไม่หยุดผมพูดด้วย
นี่นะ เออพูดด้วยทำด้วยพี่เขาเหนื่อยกว่าหนู หนูแค่มานั่งกินนะแต่พี่เขาต้องมานั่งทำนะคะโอ้โห
แต่ เวลาเป็นนักบินผมทำงานเพิ่มไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าผมชอบขายของ
อืม
ผมเปิดร้าน
คืออย่างนี้มันมันมันนี่กว่าเนาะคือแบบว่าสมมติว่าถ้าพี่อยากพักพี่ก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เนาะมีกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมัยก่อนเป็นนักบินอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากอุ้ยลูกค้าไปมามาด้วยอันนี้หน้าที่ขายดีคือหน้าอะไรคะพี่
ใช่ครับ ขายดีสุดเหรอ
อืมขายดีแบบดีสุดของร้านเลย
เอ่อชีสชีสกับชีสเบคอนตลอดเวลา
ชีสเบคอน
จริงๆธรรมดาเด็กกิน
อืม
เด็กเด็กน้อยชอบกินแต่ว่าชีสเป็นชีสจริงไม่ใช่แผ่นจะเป็น healthy option
อืม จะเป็นเป็นแบบขูดๆเลยใช่ไหมหนูไปดูมาแล้วโอ้โหแบบชีสเขาขูดเป็นแบบฝอยๆอะเพื่อนๆน่ากินมากแล้วเขาขูดสดเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือแบบใครที่อยากทานชีสนี่เขาก็จะขูดโชว์เลยนะโหนี่นี่เห็นไหมพี่เขาขูดได้ดูด้วยนี่ เป็นชีสแบบชีสฝอยๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหน่ากินมาก แล้วอย่างหนึ่งก็คือเบอร์เกอร์ที่นี่เป็น homemade ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับแน่นอน
ก็คือทำเองด้วยนะ
สไตล์เองเลย
อืม
ไม่มีคนไทยแบบนี้แต่เป็นรสชาติผมทำนะ
เอ้ยมันรสชาติพี่เขาทำไหม <laughs> พี่เขาขิงน่าดูเลยเธอ นี่นะก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆคือมีหลายหน้าให้เลือกนะ แล้วก็จะมีหลายชั้นด้วยนะคะ ซอสสามารถเลือกได้ด้วยเนาะว่าอยากเลือกเป็นซอสอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นซอสทำเองเป็นบาร์บีคิว
บาร์บีคิวใช่ไหมโอ้บาร์บีคิวคือซอสทำเองของที่นี่เลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่ครับข้างล่างบาร์บีคิว
อันนี้เป็นแบบธรรมดานะคะเพื่อนๆโอ้โหน่ากินมาก เรามาเริ่มกินกันก่อนเลยไหมเดี๋ยวให้พี่เขาทำก่อนเดี๋ยวเขาอยากกินก่อนนะคะพี่
ก็เป็นยัง
อ่ะเอาโบโบเป็นยัง นี่พูดตรงๆนะตอนคุยกับพี่แหละรู้สึกว่าพี่เขาไม่ใช่ฝรั่งแล้วนะพี่เขาคือคนไทยคนหนึ่งแล้วนะเธอคือคือในภายนอกเนี่ยคือแบบพี่แกฝรั่งอะแต่เขามาบอกบอกเป็นอย่างนี่ก็ชอบเลยนะโอเคค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นเบอร์เกอร์นะโอ้โหเธอ ตอนเขาแบบว่าเอาเบอร์เกอร์เป็นนาบนะแล้วเอาชีสขูดๆนะน่ากินมาก อ่ะเดี๋ยวลองกินกันเลยนะคะเพื่อนๆน่ากินไหม อ่ามาเดี๋ยวมาลองลองกินกันเลยค่ะ อืม ขนมปังคือนุ่มค่ะเพื่อนๆส่วนตัวหมูเนี่ยหอมพริกไทยมาก อือหือ อืม ตัวเบอร์เกอร์ของเขานะคะเขาก็จะมีผักให้นะเพื่อนๆ ก็คือสามารถบอกได้เลยว่าอยากทานอะไรบ้างนะ หรือว่าอยากเลือกซอสอะไรซอสนี่คือเลือกได้แบบว่าไม่จำกัดเลยเนาะ อือหือ สุดยอด อืม สุดยอด
อันนี้ไม่ใช่ชีสนะฝอยทอง
รู้สึกว่าหนูชอบตรงว่าเบอร์เกอร์ที่นี่คือมันจะมีหลายชั้นด้วยใช่ไหมคะพี่ เพราะว่าอย่างธรรมดาอย่างที่น้องก็หากินนะคะ
จ้า
จะเป็นแค่ชั้นเดียวเนาะแต่มันจะมีหลายชั้นนะ
ใช่จ้า สองชั้นสามชั้นก็มี
ถ้าแบบมันหลาย ๆ ชั้นมันก็จะน่ากินเข้าอีกเนาะพี่เนาะ และอย่างหนึ่งเบอร์เกอร์เนี่ยคือต้องกัดกินนี้ถึงจะอร่อยเนาะ ถ้าเรามาหั่นเหินมันจะไม่ใช่แบบว่าเหมือนเขาอาหารเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้เนาะพี่เนาะ ต้องกัดนี้ถึงจะอร่อยเนาะ ยอดเลยค่ะเธอเพื่อนๆบอกตรงๆนะว่าที่เรามาร้านนี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดานะเขาออกหลายช่องแล้วใช่ไหมพี่ออกช่องอะไรคะพี่
ประมาณประมาณหกสิบหกสิบกว่าช่องนะ
โอ้ยออกสิบกว่าช่องเลยนะตอนเรากินแต่รสชาติเรา
ก็
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสามสี่สองอัน
รู้สึกว่าแบบคนไทยก็ทานได้ฝรั่งก็ทานได้นะใครชอบชีสก็แบบมาสั่งชีสเขาได้เลย
แล้วก็เจ็ดเจ็ดชั้นเดียวสาม
โปรโมชั่นอะไรนะคะพี่
เอ่อสามแถมหนึ่งค่ะชั้นเดียวค่ะ
สามแถมหนึ่งคือยังไงนะคะพี่
สามแถมหนึ่งคือเอ่ออันนี้ค่ะสามอันแถมหนึ่งอันสามอันแถมหนึ่งอันสามอันแถมหนึ่งอัน
ก็คือเป็นเมนูเดียวกันใช่ไหมคะสั่งสามชิ้น
เดียวกันใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีสองชั้นสองอันแถมชั้นเดียวหนึ่งอันเป็นแบบเดียวกันค่ะ
อืม โหคือแบบช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะเธอน่ากินมากค่ะและนี่หนูเห็นเห็นชื่อเขาเขาจะมีเหมือนคำคมสโลแกนเขาด้วยนะว่าอย่ากลัวชีวิตเอาชนะชีวิตให้ได้อันนี้หมายถึงอะไรคะพี่
ก็ต้องเขียนเอง
พี่เขียนเองเลยเหรอ
ไม่ใช่คิดเอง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 
อ๋อคิดเองเลยนะคะเพื่อนๆ
ผมมีชีวิตอันเดียวกลัวความสูงกลัวฟอนกลัวอากาศ
อืม
กลัวที่ไปไหนกลัวทุกอย่าง คุณจะอยู่ในอยู่ในห้องอันเดียวไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าคุณไปดูอากาศดูชีวิตไปทำอะไรลองลองทำทุกอย่าง มีชีวิต มากกว่าปกตินะครับแต่ว่า ผมไม่มีขา มีรถไฟตัดขาแต่ว่าผมมีชีวิตทุกวันผมไปออกกำลังกายไปวิ่งผมเล่นพารามอเตอร์ผมไปบินไจโรคอปเตอร์ผมบินทุกอย่างไม่กลัวอะไรแต่ผมเสียชีวิตก็ไม่เป็นไรลูกลูกชายก็รู้ผมลองทำทุกอย่าง
อืม
ผมไม่กลัวอะไรคุณกลัวชีวิต ไม่มีอะไรทำเลยไม่ต้องกลัวอะไรลองทำทุกอย่าง
ความความคิดพี่เขาดีนะคือพี่เขาสอนให้แบบว่าเราลองใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเนาะอะไรที่กลัวหรืออะไรเงี้ยบางทีเราลองลองฝึกมันแล้วก็ลองไปใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าลองลองในสิ่งที่เราแบบกลัวแล้วลองข้ามตรงนั้นไปเนาะมันจะได้สิ่งที่แบบดีกว่า
คุณ คุณไม่ลองอะไร ไม่ไม่ลองอะไร ไม่ลองอะไรก็ไม่รู้อะไร
พี่บอกลิ้นละพันแล้ว
โอ้โห
ไม่ลองอะไรไม่รู้เออพี่เขาบอกนะอ่าเพราะว่าเห็นเห็นป้ายเนี่ยคือพี่เขาไปลองกิจกรรมหลายอย่างเลยเนาะอย่างพารามอเตอร์อย่างเงี้ยเพื่อนๆมันน่ากลัวนะเพราะมันสูงด้วยเนาะ
เยอะมาก เล่นหนังด้วยนะ
อะไรนะ
เล่นหนังด้วย
เฮ้ยเล่นหนังด้วย
อืม
ภาพยนตร์ภาพยนตร์ภาพยนตร์
ภาพยนตร์เหรอคะเรื่องเรื่องอะไรคะพี่
ยังไม่เข้าค่ะเรื่องมอริสันเล่นกับฮูโก้
โอ้ยเธอ
เรื่องหนังที่
ติดตามติดตามได้เลยนะเพื่อนๆโอ้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ตอนนั้นที่มีเลือดผมมองสาวสวยๆแฟนตีเลย
ไม่ได้จริงอันนี้อันนี้หนูขออนุญาตถามนะคะคือเขาเรียกอะไรการที่พี่แบบใส่เงี้ยมันมันมันเมื่อยไหมคะพี่ต่างจากปกติไหม
เจ็บ เจ็บเจ็บมากๆผมชอบไม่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 ใช่คนคิดแบบนั้นเยอะมากผมไม่ชอบ
เจ็บใช่ไหมคะเพราะมันรับน้ำหนักอะคะพี่ เออตอนแรกหนูเข้าใจอย่างนั้นค่ะ
ไม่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  เอ่อ แฟนพูดเก่งกว่านะแต่ว่าเวลาผ่าตัดเอ่อผมจะเสียชีวิตผมมีเลือดนิดนึงแล้วก็หมอช่วยช่วยเอ่อ
คือตอนที่โดนอุบัติเหตุนะคะมันเสียเลือดมาก
ค่ะ อ่าโดนอุบัติเหตุเสียเลือด
แล้วหมออ่ะแล้วหมอเลยต้องรีบช่วยชีวิตให้ได้เร็วที่สุด
อย่าพูด
อ๋อ
ในการเย็บในการแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเส้นประสาทนู่นนี่นั่นก็คือมันอาจจะแบบไม่ต่อดีเหมือนคนปกติอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ามันก็เลยเจ็บตลอดเวลา อ่า
อ๋อก็เลยเจ็บตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับว่ายืนนานนั่งนานหรืออะไรยังไง
ผมเป็น ผมเป็นคน active มากกว่าปกติด้วย
อืม
อ่านั่นแหละค่ะ คือบางคนจะคิดว่าบางคนจะคิดว่าเหมือนประมาณว่าเอ้ยยืนนานๆมันก็จะเจ็บขาเลยนะ
ใช่ใช่ตอนแรกหนูหนู
อ่าแต่แต่แต่ว่าไม่ใช่
เราไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็คือ
ไม่ไม่ไม่
ใช่คือถ้าบางทีคือไม่ใส่ขาเทียมก็เจ็บเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
ผมนั่นนะ
คือ
ตอนรับก็เจ็บทุกอย่างก็เจ็บยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่หยุดเลย
ทุกวัน
ชินแล้วใช่ไหมคะ
สปอนเซอร์ ซิง คอร์ปอเรชั่นที่นี่ที่เดียวได้สุดนะครับอร่อยมากๆนะครับ
สปอนเซอร์ต้องเข้าได้แล้วนะ
ขวดละสิบสี่บาทสองขวดสิบสามที่นี่ที่เดียว
มีโปร เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้แฟนแฟนพี่เขาบอกเลยนะคะพี่เขาบอกพิกัดร้านนี้หนึ่งได้ไหมคะ
เอ่อหน้าเซเว่นหมู่บ้านมันธนาวงแหวนรามอินทราค่ะ อยู่ด้านหลังห้างแฟชั่นไอแลนด์จะเป็นเอ่อถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะคะ อ่า
ก็คือขายขายทุกวันเว้นเว้นวันหยุด
ใช่ค่ะ อยู่เฉพาะวันจันทร์อังคารเท่านั้นขายตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองโมงสามโมง
อืมตามนี้เลยเนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่แต่ว่ายังไงยังไงเอ่อถ้าไม่ชัวร์โทรมาก่อนก็ได้เผื่อว่ามาแล้วปรับปิดเร็วอะไรแบบนี้
โอเคงั้น ใช่ไหมคะเพราะว่าบางทีมันไม่เท่ากันเนาะ
อ่าใช่ใช่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สอง หก นะคะ
มี Facebook
ดูใน Facebook ก็
อ่ามี Facebook ด้วย
มีเฟซมีทุกอย่างเลย
ก็ได้ใช่ ชื่อกัปตันคอนเนอร์เบอร์เกอร์แอนด์เคบับค่ะ
ก็คือชื่อนี้เลยเนาะคะเป็น search ใน Facebook ได้เลยเนาะ
ในเฟซมีมีลิงก์ในแอปด้วยจะเป็นเป็น
อ่า
มีลิงก์สำหรับเออแอป
ดีกว่า
ไลน์ แมนโรบินฮูดแปะเอาไว้ให้
มีด้วยใช่ไหมคะก็คือคือสำหรับใครที่แบบอยากทานนะคะก็สามารถสั่งพวกแอปพวกโรบินฮูดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ไลน์ แมน
อ่า
ราคาราคาเท่าหน้าร้าน
Robinhood
อ่าราคาเท่าหน้าร้านเลยเหรอคะพี่โอ้เท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆหรือว่าจะสั่งมาถามก่อนก็ได้เนาะว่าแบบว่าเออร้านเขาเปิดหรือยังหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็มาแบบมาสั่งไว้ก่อนแล้วก็มาเอาอีกทีนึงก็ได้นะเพราะว่า
ใกล้ๆก็แวะมาเอา
ใช่ไหมใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆเห็นลูกค้าส่วนใหญ่จะแวะมานะ
เดี๋ยวพูด ที่นี่นะเอ่อคนพิการกินฟรีนะไม่เอาตังค์ไปแล้วเป็นคนพิการมาฟรีเลย
คนพิการกินฟรีโอ้สุดยอด
คนพิการใช่ใช่ครับคนพิการกินฟรี
โอ้สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆดีมากๆเลยขอบคุณนะคะพี่คือคือแบบแบบสำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้พิการก็สามารถมาทานได้นะคะมาที่นี่ได้เลยเนาะ
เป็นจริง ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่แผ่นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนมากๆเลย
ต่างกันใช่ไหมคะ
ชีสชีสแผ่นไม่ใช่ชีส
ไม่ใช่เหรอคะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ชีสเป็นรสชาติอันเดียว
อ๋อ
เป็นเป็นมันเป็น oil กับ flavor
อ๋อ อ๋อไม่เหมือนกันเนาะอัน
ไม่เหมือนแฟนทำไม่อร่อย
ว้าย
ผมใครใครเองดีกว่าซื้อครับอะไรกินไม่ได้เลย
ทำไมอะคะ
ไม่อร่อย
ว้าย
กินที่นี่อร่อยกว่า
กลับไปมองหน้ากันไม่ติดแล้วนะ คลิปนี้มองหน้ากันไม่ติดแล้วนะอย่างการเอามานาบนี่นาบเพื่ออะไรคะพี่
อะไรนะทำอะไรนี่อะไร
อันนี้ อันนี้
บ้าเหรอ
นาบนาบ
ที่รักจะไปด้วยไหม ไม่ชอบโชว์
ปิดปิดไว้อ๋อไม่ให้ใครเห็น
คุณไม่คุณไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อโอเคไม่ใช่สูตรลับทางอาหารไม่มีอะไรเนาะแค่ปิดไว้เฉยโอเคค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ ไม่ ผมเช็คได้แล้วเช็คเสียแล้ว Let's see if it's dead.
คนก็งง
ไม่พี่เขาเป็นคนแบบอารมณ์ดีอารมณ์แบบว่าเขาเรียกเป็นมิตรอะเนาะ ใช่แล้วก็แบบอัธยาศัยดี
จะ เอาเสื้อมาไหมล่ะเอาเสื้อมาจะรีดผ้าด้วย
พูดง่าย
เอาไหมล่ะ
คลานกันพี่เลยพี่
อันนี้มีคนคิดทำไมเป็นสองชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแต่ว่าเวลาใส่หมูไม่มีอะไรจับที่นี่ก็สไลด์ก็ลื่นเยอะ ก็ ก็สไลด์
คือ มีมีช่องว่างหมูมันก็จะไม่สไลด์มันลื่น
ลื่นนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ามันลื่นแล้วมันก็จะสไลด์แต่แบบเหมือนมันยึดกันมันมันมันจับกัน
แต่เปิดที่นี่ก็ ก็ก็จับเลย
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ย
มันคือเวลาวางเบคอนถึงไม่เหมือนกัน
อ่าแล้วถ้า ใช่แล้วถ้าคนไม่ยิ่งไม่ใส่ไม่ใส่ผักเนี้ยค่ะมันจะลื่นกว่าเดิมเพราะว่าหอมแบบเหมือนหอมมันจะช่วยยึดหน่อย
ใช่
อ่า
อ๋อ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับสูตรอร่อยต้องต้องกินผัก
ต้องกินผักต้องกินผัก ต้องกินผัก
เออนั่นแหละ
แต่ถ้ากินหนูว่ามันน่าจะอร่อยเนาะเพราะว่ามีชีสมีผักแล้วมันเข้าคือผักเขาก็จะมีทั้งเป็นกะหล่ำม่วงนะคะอ่ามะเขือเทศแล้วก็เป็นหอมนะ
เออใช่ใช่ใช่ หอม ใช่หอมเอาแบบว่าเอาสุกก็ได้สั่งมาเอา
อืม อ๋อก็สั่งได้เลยเนาะอยากได้แบบไหนนะคะ
แต่ยุ่งๆอย่ามาสั่งสุกนะมันไม่มีเวลา
ยุ่งๆอย่าสั่งสุกนะเขาบอกไม่มีเขาไม่ทันจริงนะเพื่อนๆคือคนเยอะจริงๆว่าอยู่ตอนตอนถามพี่ว่าแบบว่าก่อนที่จะมาที่เนี่ยพี่บอกว่าให้มาก่อนเที่ยงใช่ไหมเพราะไม่นั้นช่วงเที่ยงเนี่ยคือคนเยอะจริงๆนะเพื่อนๆ
ถ้ามาวันธรรมดาได้ก็มาเลยนะคะ
อ๋อถ้ามาวันวันธรรมดาได้ก็มาเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ
อ๋อถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
แล้ว
เราจะขานะคะก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่เรามากินเบอร์เกอร์กันนะแล้ววันนี้นะคะ เพื่อนๆคือ
Okay, if you call me fat, I think go back to your dream.
เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่าแบบมีเบอร์เกอร์แบบไซส์ปกตินะแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะที่เรามาอยู่กันที่ร้าน เนี่ย โอ้มันจะได้อะไรไม่ใช่รถแบบเนี้ย คือเราอยู่กันที่ร้าน Captain Corner นะคะเบอร์เกอร์นะที่เราจะเห็นว่าแบบมีทั้งไซส์ปกตินะแล้วก็มีแบบหลายชั้นอันนี้สั่งมาคือหลายชั้นนะเพื่อนๆคือน่ากินมากคือมันฉ่ำอ่ะเพื่อนๆแล้วก็เรามีช่องทางการติดต่อให้เพื่อนๆมาแบบอุดหนุนกันแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะคือแบบพี่เขาทำน่ากินมากนะคะคือแบบเขาใส่ความตั้งใจลงในนี้เลยนะและอย่างหนึ่งคือเบอร์เกอร์เขาเป็นแบบ homemade ด้วยค่ะเพื่อนๆซอสก็ทำเองโดยเฉพาะซอสบาร์บีคิวเพื่อนๆมาลองได้เลยนะบอกตรงว่าอร่อยคือแบบคนต่างชาติกินก็อร่อยคนไทยเองกินก็รู้สึกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคือเขาปรับรสชาติเข้าคนไทยด้วยค่ะเพื่อนๆแล้วเจ้าขาก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆข้อมูลต่างๆพิกัดหรือว่าเบอร์โทรนะแล้วก็วันเปิดปิดอะไรอย่างนี้เราให้เพื่อนๆไว้ในคลิปหมดแล้วเพื่อนๆดูในคลิปได้เลยเนาะโอเคนั้นน้องเจ้าขาก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะน้องเจ้าขากินก่อนนะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆชีสคือแบบยืดมากคือแบบเหมือนกับตอนที่เราเปิดคลิปเลยว่าอยากได้ชีสแบบว่าหนาๆหรือว่าชีสยืดๆนะเพื่อนๆสุดยอด กินเลยค่ะว้าว
ไม่อยู่นะคะเผื่ออยากจะมา
อืม อืม เนี่ยเวล พอแล้ว อุ้ยมาแล้ว อันนี้เขาบอกขาประจำ
มา ดังแล้วนะคะดังใน TikTok
ดังใน TikTok ด้วยอันนี้ดาว TikTok โอ้โห โชว์น่าดูแล้วอุ้ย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 